กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้สนับสนุนโดยยาสีฟัน G Herb นะคะฟันขาวสดใสลดคราบหินปูนนะคะแล้วก็คราบพลักต่างๆต้อง G Herb แต่ว่า 100% แน่นอนคือกลิ่นปากหายแน่นอนซื้อกันไปเลยค่ะคนละหลอดนะคุณผู้ชมนะคะอย่าไปใช้เลยค่ะครอบครัวหนึ่งหลอดไม่เลิศ1คน1หลอดไปจบค่ะเพราะมันเป็นโปรค่ะนะคะซื้อโปรมันจะคุ้มกว่าค่ะ
ครับ จบนะจ๊ะ ครับวันนี้ครับ1หลอด120 กรัมใช้ได้นาน 2-3 เดือนเลยนะฮะหลอดละ230 บาทแต่วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษซื้อ5หลอดครับส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยกับ5หลอดจัดไปเลยเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นสนใจโทรได้เลยนะครับ0957184624 ครับหรือที่แลสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยกับยาสีฟัน G Herb จ้า
อ่ะมากันต่อค่ะ
มาในช่วงนี้ครับแฟนๆตกใจเลยครับเพราะว่าทางด้านของคุณโบเองลบรูปคู่เกลี้ยงกับคุณก๊อตจิรายุนะฮะเป็นการแล้วก็เหมือนมีโพสต์แบบทำนองการบอกลา say goodbye หรือเปล่านะครับเพจดังออกเปิดประเด็นครับดาราเลิกกันอีกคู่หลังพบว่าไม่ลงรูปคู่ไม่แท็กหากันล่าสุดนะฮะเมื่อวานที่ผ่านมากระแสจับตามองไปที่คู่ของคุณก๊อตจิรายุและคุณโบเบญจวรรณครับนะหลังมีคนตั้งข้อสังเกตว่า
ค่ะ
IG ของฝ่ายหญิงไม่มีรูปคู่ของแฟนหนุ่มแล้วซึ่งอาจจะเป็นการซ่อนรูปคู่หรือเป็นการลบรูปคู่ออกไปจนเกลี้ยง IG เลยหรือเปล่านะฮะซึ่งนะครับงานนี้ครับสาวโบยังมีการลงคลิปของตัวเองพร้อมแคปชั่นแบบนี้บอกว่าคุณต้องมีอนาคตที่คาดหวังว่าสิ่งต่างๆจะดีขึ้นกว่าเดิมไม่ใช่คาดหวังว่าสิ่งต่างๆจะแย่ลงนะฮะแล้วก็ลง IG Story เรื่องของการเสียของนะฮะแล้วก็บอกว่าเนี่ย อะไรคือเสียของมีสมองแต่ไม่ใช้คิดมีสองมือแต่ไม่ทำงานมีปากแต่ไม่ใช้พูดเรื่องดีมีหัวใจแต่ไม่ใส่ความดีเข้าไป
ค่ะ
มีชีวิตปล่อยไปตามยถากรรมนะฮะ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังโพสต์อีกครับเป็นโพสต์คำคมเป็นภาษาอังกฤษบอกว่า life is simple but we inside to make it complex แล้วก็ I can do it นะฮะเชื่
ค่ะ
อสิฉันทำได้นะครับ
ค่ะ
ก็ทำเอาสงสัยว่าโพสต์ที่อ่านมาเมื่อกี้เนี้ยมันสื่อความหมายถึงความรู้สึกช่วงนี้หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นการแชร์ข้อคิดคำคมปกติของเจ้าตัวหรือเปล่า
ถ้าลบรูปคู่เนี่ยก็แสดงว่า 90% นะคะเลิกค่ะ นะคะ
ขณะที่ในไอจีของหนุ่มก๊อตเองก็ยังคงมีภาพคู่กับสาวโบอยู่นะยังไม่ได้ลบนะฮะ
ก็ผู้ชายเขาจะเป็นอย่างนั้นละค่ะแต่ถ้าเกิดผู้หญิงลบก็แสดงว่าผู้หญิงคงหมดความอดทน
แต่ก็ยังตามไปจงไอจีกันอยู่
แต่ลบภาพคู่ใช่ไหม
ยังไม่ได้ unfollow ใช่
ลบภาพคู่ก็
อาจจะลบหรือซ่อนก็ได้
คงทะเลาะกันแล้วก็คงจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขอเลิก เขาถ้าเกิดเป็นวินาทีปกติช่วงเวลาปกติแล้วคงจะไม่ทำอย่างนี้ นะคะ ลบ น่าจะถึงเวลาแล้วล่ะ
อืม
เพราะว่าแม่ก็ต้องพูดนะคะเพราะว่าแม่เองก็คือมือที่สาม
เอาเยอะเหรอ เป็นมือที่สามอีกเยอะเหรอ
เอ้าผู้ชายหล่อๆก็เป็นมือที่สามหมด หรือมึงจะไปเป็นมือที่สามไอ้พวกหน้าแบบว่า
อ๋อ
ไม่ผ่าน
<laughs>
มึงก็เป็นน้องก๊อตหล่อจะตาย
เออ
แล้วแม่ยินดีที่จะเป็นพร้อมเป็นมือที่สาม
อ๋อยินดีพร้อม
แต่แม่ขอเคลียร์กับตรงๆก่อน
อะไรนะ <laughs> เมื่อวานจะพูดอยู่เมื่อวานยังเป็นมือที่สามตรงๆอยู่เลย
ขอเคลียร์กับตรงๆก่อน
ล่าสุดจะเลิกกันตรงๆมาหาก๊อตอีกแล้ว
<laughs> ไม่เลิกไม่เลิก
ทำไมอ่ะ
จะเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
ตายแล้ว
ถ้ายัง
ถ้ายังเหรอ
<laughs> อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
ถ้าสองคนมาอยู่ตรงหน้าพร้อมกันทำไง
ไม่ติด
ไม่ติ
ไม่ติดไม่ติด
ด
ไม่ติด
แม่ก็ต้องกรีดร้องว่าขอความช่วยเหลือว่าจะโดนลุมสิ
ไม่ติดขอความช่วยเหี้ยเลยล่ะ
ทำไมอ่ะ
ทั้งสองคนต้องขอความช่วยเหลือ
อ๋อเหรอ ทำไมอ่ะ
เจอแม่
อ๋อเจอแม่
แม่จะให้บทเรียนรัก
อ๋อ ถ้าสองคนอยู่ข้างหน้าไม่จะทำมือยังไง
ไม่แม่ก็จะอบกอดดีใจคนในวงการเดียวกัน
<laughs> โอบกอดอ่ะ มาเลย ให้กำลังใจเพราะเจอดราม่าอยู่ต้องให้กำลังใจ
ถูกต้องค่ะแล้วเป็นมึงล่ะ
ไม่ไปองค์เขาบอกว่าหนีเดินหนีดีกว่าไม่ยัง
โอ้ตอแหล โดนหนีแต่หน้ากล้องพอหลังกล้องวิ่งเข้าใส่
เออ ไม่จริงไม่เอาเรา
โอ้ยอีรันมึงเชื่อไหมคนอย่างอีโอมจะเดินหนี
บอก เราต้องบอกว่าอย่ามาทำแบบนี้เลยมันไม่ด
โอ้เดินหนี
ี เดี๋ยวเราตกเป็นข่าว
เมื่อวานก่อนพี่เฮเลนเขาโพสต์ว่ามึงเป็นอะไรนะ
เอาอีกแล้วเดี๋ยว
กะหรี่พับ
หาเรื่องเดี๋ยวก็โทรมาให้เซ็นเซอร์เซ็นเสียเวลา
มาก็ไม่ได้โทรค่ะส่งข้อความเสียงบอกรันบอกว่าคำแรกมันหยาบไปเซ็นเซอร์หน่อย
ทีหลังก็อย่าหาพูด
ไม่พูดไปเรามีคำเทคนิคในเรื่องของการพูดได้
ลำบาก เออ
กะหรี่พับ
เออ
แล้วโอมก็บอกว่าไม่ได้นะครับโอมไม่เคยได้เงิน โอมฟรีตลอดนะ
เป็นคนน่ารักโดนแฮกโดนแฮก
โดนแฮกหรือโดนแหก
โดนแฮกโดนแฮกอ้าวมาดูอีกหนึ่งคนครับสำหรับจินจรินดีกว่าสามีคุณหนิงปณิตาครับลบภาพคู่คุณปิ่นเก็บมณีใน IG นะครับอ้าวยังไงไปเกี่ยวข้องกันยังไงเนี่ย
เขาเพื่อนกัน
ขยับตัวทำอะไรก็โดนจับตามองอย่างต่อเนื่องสำหรับจินจรินนะฮะก็สามีของพี่หนิงปณิตาครับยิ่งช่วงนี้มีข่าวเตียงสั่นคลอนนะฮะ
หล่อจังรูปนี้จินหล่อจังเลยค่ะ
ครับแล้วก็มีภาพคนนะคล้ายเจ้าตัวควงสาวอื่นไปที่สนามบินที่ไปฮ่องกงนะฮะแต่ภาพล่าสุดเนี่ยทางด้านของคุณจินเองได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วผ่าน IG อินสตาแกรมส่วนตัวครับโดยได้มีการนะฮะลบภาพคู่ของคุณปิ่นเกตมณีที่เจ้าตัวเคยโพสต์ไว้เมื่อวันที่ 18 เมษายนกับข้อความที่ว่าทานข้าวกับพี่สาวสุดที่รักนะครับ
อ๋อเป็นเพื่อนกันเขาเป็นสนิทกัน
แต่เมื่อวานนี้มันหายไปแล้ว ลงวันเดียวลบเลย
คงทัวร์ไปลงปิ่นมั้ง
ทำเอาชาวเน็ตสงสัยว่ายังไงมันเกี่ยวกันยังไงเนี่ย
ไม่หรอก
ไม่รู้สาเหตุเลย
ไม่มีอะไรหรอกเขาเป็นเพื่อนกันค่ะอย่าไปคิดเยอะค่ะเขาเพื่อนกันค่ะเขาพี่กับน้องค่ะไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคู่นี้ค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าหนิงกับปิ่นก็ซีกันค่ะ
อืม
แล้วก็จินกับปิ่นเขาก็เพื่อนกันค่ะ
อืม
ปิ่นนี่นามสกุลเก่านี่นามสกุลปัจจุบันคือ พิชัยรณรงค์สงครามเป็นชื่อซอยนะคะ
ครับ อืม
จินนี่เขาเป็นลูกเจ้าของทายาทตลาดยิ่งเจริญนะคะตรงสะพานใหม่
อืม
โอมเคยไปเดินไหมตลาดยิ่งเจริญ
อืม เคยผ่านเฉย
เคยผ่านใช่ไหม นะคะสะพานใหม่เขาก็เศรษฐีเขาเป็นเพื่อนกันค่ะ
ๆอืม
ไม่มีอะไรค่ะเอกมโนโทเพอร์เจอร์นะคะไม่มีอะไรทั้งสิ้นกับคู่นี้ค่ะ
อืม
นะคะ
ครับอ่ะจบ
อ่ะฝากไว้ด้วยนะคะยาสีฟันจีเฮิร์บค่ะ
ครับฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ มีปัญหากลิ่นปากฟันผุคราบชากาแฟนะฮะหรือจะเป็นฟันลงฟันเหลืองต่างๆเนี่ยยาสีฟันตัวนี้เป็นยาสีฟันสมุนไพรตาจีเฮิร์บช่วยคุณได้อย่างแน่นอนขจัดแบคทีเรียแล้วก็ใครจะมีชอบมีกลิ่นปากน้ำลายบูดต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับวันนี้นะฮะ1หลอด120 กรัมครับใช้ได้นาน 2-3 เดือนเลยนะฮะหลอดละ230 บาทแต่วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยซื้อ5หลอดราคาเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นสนใจโทรเลยครับ0957184624นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยนะจ๊ะ
พักสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ